ปีนกล่องนะครับผม อืม งอบอกว่าเด็กถือเสือนะพ่อเนาะ
บ่บ่ทันได้ถือเสือก
บ่ทันได้สนเข้ามันเทที่เข้ากันนะครับ นะครับเนื้อหนังดีนะพ่อ
นี่
เนื้อหนังสวยอยู่นะครับ โอ้หลังงามแห้ง หลังตรงงามเลยพี่น้องครับ มันขึ้นแล้วไปพ่อแม่นี่
มันขึ้นแล้วมันโค้งอยู่บ่
<laughs> เมื่อกี้
จะขึ้นแล้ว
เมื่อกี้มันโค้งกันนะพ่อเนาะเออ
เออ
สงสัยเอาไปเนี่ยก็คือสิได้สมเลย
แม่น
นะครับ หน้ากระสวยเครื่องก็มีแดงกระแดง นุ่มต่อนุ่มติงก็บ่มี
บ่มี
นะครับ
ประกันทุกอย่างตัวนี้
รับประกันทุกอย่างนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับ มาต่อกับงัวอีกหนึ่งตัวนะครับ ของขอกบัวรวยนะครับเนาะ มาหนุ่มมาไทยงัวอยู่อำเภอเดชเอ่อเดชอุดมนะครับ ผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ อย่าพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เด้อ นะครับ ผู้ใดเพิ่นกดติดตามนะครับ ผม วันนี้พาพามาเปิดราคางัวหนาคอนะครับ ผม ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นแม่สาววะพ่อนี่
เออเมษาเมษา
จักเดือนครับผมอายุเพิ่นนี่
อายุสิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือนนะครับเนาะ ลำโตยาวดีพี่น้องครับ แต่หางตัวบนใหญ่นะพ่อเนาะ ตัวบนใหญ่
สูงร้อยสี่สิบอยู่เลย
ตัวบนใหญ่แต่ว่าแต่ว่าทรงมันยาวดีนะ <laughs> หุ่นหุ่นอาจจะบนหนาให้นะครับ ผม เป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ดีดี
แดงดีบ่มีตีเลยบางแดงนี่ มีต่อมีติงกันพอนุ่มเพิ่น
บ่มีประกันตำหนิตัวนี้
ตัวนี้บ่มีตัวนี้นะพอเนาะ
ใส่หลุมใหม่ตะกี้เขาบ่สนเขาคนนี้
อ๋อ เป็นงัวบ่บ่บ่เคยถือเสือก <laughs> โอ้เครื่องงามนะพอเนาะ
ครับ ครับ
ไปหูสวยนะครับ ถ้าสิบ่แม่นประมาณร้อย สี่สิบนะพอเนาะ
ร้อยสี่สิบอยู่
นะครับ ตัวจริงก็ถือว่างามของเพิ่นอยู่พี่น้องครับ แข้งขาก็ดีอยู่นะพอเนาะ
ยังไม่ต้องไปก็ได้
เอาไปยังอยู่ในดอกมาหลามาให้ทายก่อนนะให้จับก่อนนะ <laughs> ปีนกล่องนะครับผม อืม งอบอกว่าเด็กถือเสือนะพอเนาะ
บ่บ่ทันได้ถือเสือก
บ่ทันได้สนเข้ามันเทที่เข้ากันนะครับ นะครับเนื้อหนังดีนะพ่อ
นี่
เนื้อหนังสวยอยู่นะครับ โอ้หลังงามแห้ง หลังตรงงามเลยพี่น้องครับ แดงๆนะครับผม มันขึ้นแล้วไปพ่อแม่นี่
มันขึ้นแล้วมันโค้งอยู่บ่
<laughs> เมื่อกี้
จะขึ้นแล้ว
เมื่อกี้มันโค้งกันนะพ่อเนาะเออ
เออ
สงสัยเอาไปเนี่ยก็คือสิได้สมเลย
แม่น
นะครับ แดงสวยนะครับแดงปอดนะครับมีแต่ช่วงรายได้ทางทองนะพ่อเนาะจังหน่อยนะครับผมอืม คือว่าเหนือนังดีอยู่นะครับผม เอาบ้านนี้ราคาอีพ่อเปิดเท่าไหร่
เปิดห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้ย ราคา เกษตรกรตัวนี้ ราคานี้นะครับเนาะ
ถ้าจับต้องได้เลยของดีบ่ต้อง แพงไว้ดอกเอาไว้พี่ให้น้องไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
<laughs> น้องพอเนาะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงต่อนะพอเนาะ
แม่นแบ่งกันไป
ถือว่าเป็นเริ่มเป็นเป็นการเริ่มต้นใหม่ของการขายงัวในช่วงหลายเดือนมานะพอเนาะ
บ่ได้มันบ่ได้ขายมาหลายเดือนหลายปีแล้ว
เออ ครับ
ก็เลยสิ
ห้าหมื่นเก้าพี่น้องครับราคานี่ กับงัวทรงนี้นะครับเนาะ ต้นนี้ไม่รู้พอได้ครับพอนี่
ที่ตอนซื้อเขาบอกว่าลูก SK ห้าสองศูนย์ แต่ว่าเราหาใบบ่ได้
ตอนซื้อนี่คือมันบอกว่าลูก SK ห้าสองศูนย์
แม่นครับเราหาใบแล้วว่าลูกเราเอาใบบ่เห็น
ไม่เฮีย
ครับผมก็เลยเป็นพอเลื่อนลอยพื้นบ้านไปเลย
อ๋อเป็นงัวของชาวบ้านนะพอซื้อมานะพอเนาะ
ครับแม่นครับแต่ว่าที่จริงมันเป็นลูก เอส เค ที่เราเจ้าของเก่าเราบอกนะครับ
เอากับบอกตามเพิ่นบอกมานะพอเนาะ
เราก็บอกตามเพิ่นบอกมา
นะครับ เอาพี่น้องครับพอฟังนะครับด้วยหาหมื่นเก่านะพี่น้องครับ
ตะกี้เราอันบ่ได้ เราปล่อยเราบ่ได้สนเขาจักเทื่อถึงเอามาใส่
ต่อได้ป่ะพอหาหมื่นเก่านี่
ต่อได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนะพอเนาะ
ครับ
เพราะว่าอีพอแล้วก็เปิด
ที่ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยล่ะนี่
เพราะว่าอีพอแล้วก็เปิดถือเลยพี่น้องครับ
อยากให้พี่ให้น้องเอาไปซื้อดอก
อืม
ที่เด็ดเลย
ตัวจริงเนี่ยบ่ขี้ลายด้วยครับเด้อมันอาจจะตัวน้อยจักหน่อยครับแต่ว่าครับบ่ถือว่า น่าเกลียดนะครับไม่เป็นงัวงัวสาวนะครับเนาะอืม
สาวครับ
งัวสาว นะครับ ท้ายก็ดีลำโตดีหลังงามหลังตรงดีพี่น้องครับเนี่ย เหมือนนะครับอาจจะตีนกล่องนะพอเนาะแล้วก็
แม่น
งัวงัวกำลังใส่เสียนะครับผมกำลัง
ใส่เมาใส่กำลังใส่เมา
กำลังใส่เมานะครับผม เป็นรูทั้งหมดแล้วพ่อรูปรูปมันเคลียร์เพิ่งเนี่ย เออ ที่จริงที่แรกจับได้เด้อที่แรกเนี่ย จะตื่นจะตื่นอย่าจะตื่น <laughs> ไปไปเลยเดี๋ยวไปเลยกันเลยพอ
<coughs> มันใส่เมาใหม่ก็เป็นหยังคอยจับคอยบายเข้าเดียว
อืม
หัวหน่อยมันสิล่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมราคาถือว่า ไว้พอเรียมนะพี่น้องครับราคานี้นะครับ
พอเอาไปก็ บ่ได้คิดยากนะ
นะครับ
ว่ามันขาดเติบอยู่แม่น
<laughs> แค่นี้นะพอเนาะ
ราคาอยู่นี่มีแต่ราคาธรรมดาบ่ทันอันนี้ดอกปานใดดอก
เออ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ขายมาหลายเดือนก็เลยให้พี่ให้น้องไปแหน่
แบ่งไปนะพอเนาะ
กำลังเปิดขายใหม่
อืม
วัคซีนวัคซีนก็เฮ็ดไปเบิด
ฉีดครบมาเลยพอวัคซีน
แม่นครับแม่น
ฉีดวัคซีนครบทุกตัวนะครับ
บ่ได้มีหยัง
ผู้ใดมักแม่เท่าบนครับ ถามมาอีกคลิปนึงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลงสองคลิปนะครับผมแม่เท่าบนนะครับเนาะ อันนี้เป็นแม่แดงหน่อยนะครับ มันกลับมาหน่อยเดี๋ยวลำโตน่ะ เงาดีของเพิ่นอยู่นะครับ
สี่สิบเต็ม
อืม ท้ายร้อยสี่สิบอยู่นะครับ
นิดๆมันก็จะ
หน้ากระสวยเครื่องก็มีแดงกระแดง นุ่มต่อนุ่มติงก็บ่มี
บ่มี
นะครับ
ประกันทุกอย่างตัวนี้
รับประกันทุกอย่างนะครับผม เอาพ่อขอเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สองสองหก
ศูนย์สองสองหก ผู้ใดที่อยากมาเมืองงัวอยู่ของนะครับผมมาในที่พิกัดบ้านนากระแซงหมู่ด้วยครับพ่อ
บ้านนากระแซงหมู่สิบสามตำบลนากระแซง
บ้านนากระแซงนะครับหมู่สิบสามนะครับเนาะตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม กระทั่งเยียงมาทางศรีสะเกษนะพ่อเนาะ นะครับแลนยาวเส้น เส้นน้ำยืน
สองสี่
กระทะลักนะครับเส้นสองซีนะครับผม ฟังขาออกนะครับ ฟังขาเข่าไหม ฟังขาเข่าเดชอุดมนะครับผม โอ้ยเขาท่าเขาท่า นะครับ สาวหน่อยนะครับ ตื่นเสือกตื่นเมาโอ้ทางนี้มีน้ำเสียเขานะพ่อเนาะทักซี่เกลแห่งขนาดเลยนะครับ <laughs> ไปลาไปเขาขอไปครับพี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเออผู้ใดมักแดงๆนะครับ แดงๆครบเครื่องนะครับ แม่สาวนะครับเนาะกะตัวนี้พี่น้องครับห้าหมื่นเก้านะครับ ผมผู้ใดมักงวดเท่าบดนะครับ แม่สาวเพื่อนพี่น้องครับนั่นนะนะครับกับเมืองอีกคลิปนึงนะครับเนาะ <laughs> ลงไปสองคลิปนะครับ ผมนะครับขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะครับเนาะขอคนรวยผมกับมาทาให้เพิ่นไล่เราเลยพี่น้องครับเพิ่นก็จะซื้อได้ขายดูอยู่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นคนที่หางัวงามพี่น้องครับหางัวงามคาบ่สูงมาขายให้พี่น้องนะครับเนาะ
แม่น อ่าธรรมดาธรรมดาพื้นบ้านเฮาซ้ำ
นะครับ
นี่ล่ะผู้มีเนี่ยผู้มีก็คือผู้มีผู้บ่มีติ
อ่า
เขาก็อยากไปเลี้ยงเขาก็ต้องแบ่งกันไป
ผู้ใดมีทุนหน่อยนะครับ มีมีหยาหลายนะครับ อย่าไปเลี้ยงต่อนะพอเนาะ
แม่น
จัดไปนะครับผม
อาศัยผู้คนอันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าสิหวังเอาหวังเอาหลายหยัง
แดงๆนะครับ
พี่ให้น้องสิแบ่งไปไปเลี้ยงไปหยังราคาก็
พี่น้องครับ
พอฟังอยู่
ราคาพอฟังราคาพอฟัง
ครับธรรมดาเอาไปก็ได้ผสมบ่สุโต
เอาเขามากเลยพอเขามาเลยเพิ่นมาหันเพิ่นกำลังขึ้นนะพอเนาะ
ก็ขึ้นแล้วอีแดง
โคมกันนะ
น่ะขึ้นเลยนี่สมไปเลยพ่อ
<laughs> สมกับอัพราคาเกิดจะหน่อย
เอาที่วายมาใส่ได้เลย
เออผู้ใดมาซื้อก็บอกว่าอีพ่อสมไม่แน่มาสั่นก็ใจไหนนะพ่อเนาะ
ครับขึ้นขึ้นแล้วบ่
เออ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วข้อมันก็ขึ้นเลย
นะครับอายุ
เก้าเดือน
สิบเก้าเดือนนะครับลูก SK ห้าสองศูนย์ นะครับไทยบ้านผู้มาซื้อมาพันวานะครับเนาะอ่านะครับ
แม่นความเล่าดอกเราบ่ตัว
แดงแดงย่นย่นๆนะครับอืมครบเครื่องนะครับเนาะสาวหน่อยสิบเก้าเดือนพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังขึ้นนะพอเนาะ
แม่น
อ่าผู้ใดสีมามักสีซื้อกะถ้าเกิดว่าอยากให้สมกะสิสมให้นะครับ คุยกันเอานะครับเนาะตกลงราคาก็เอาพี่น้องครับวันนี้ครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลินิกะต้องขอตัวก่อนพี่น้องครับสำหรับสำหรับคลินิกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ